นั่น นี่คุณหมายความว่ายังไง
ก็ไม่มีอะไรนี่คะ
คืนนี้ผมไม่กลับมาบ้านอ่ะ คุณทำไมไม่ถามผมบ้าง ว่าผมไปเที่ยวไหนไปเที่ยวกับผู้ชายหรือว่าผู้หญิง นี่ผมเป็นสามีของคุณนะทำไมคุณไม่สนใจผมบ้างเลยอ่ะ
ก็คุณเป็นสามีของฉันไงคะ ฉันเชื่อใจคุณ เที่ยวให้สนุกนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ
นี่คุณ นัน ผมจะออกไปข้างนอกนะพอดีเพื่อนชวนออกไปดื่มสักหน่อยคืนเนี้ยผมอาจจะไม่กลับมานอนที่บ้านนะ
โอเคค่ะ
อ๋อยังมีอีกเรื่องหนึ่ง คืนเนี้ย ถ้าไม่มีเรื่องสำคัญอะไรอ่ะไม่ต้องโทรมารบกวนผมเลยนะ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา
นัน นี่คุณหมายความว่ายังไง
ก็ไม่มีอะไรนี่คะ
คืนนี้ผมไม่กลับมาบ้านอ่ะ คุณทำไมไม่ถามผมบ้าง ว่าผมไปเที่ยวไหนไปเที่ยวกับผู้ชายหรือว่าผู้หญิง นี่ผมเป็นสามีของคุณนะทำไมคุณไม่สนใจผมบ้างเลยอ่ะ
ก็คุณเป็นสามีของฉันไงคะ ฉันเชื่อใจคุณ เที่ยวให้สนุกนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ
นี่คุณ
พี่นัน พี่เขยเขาออกไปเที่ยวทุกคืนเลย พี่ไม่เป็นห่วงเขาบ้างเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก เขาไม่ใช่เด็กแล้วนี่
แต่ว่าเขาเมาหนักแบบนั้นทุกวันเลย บางวันก็ไม่ยอมกลับมานอนที่บ้านอีก
ไม่เป็นไรหรอก ข้างกายเขาก็มีเพื่อนอยู่แล้วนี่
คนข้างกายของเขาพวกนั้นก็ออกจะวุ่นวาย ถ้าเกิดเขาไปมีผู้หญิงคนอื่นล่ะ พี่จะไม่ห้ามเขาหน่อยเหรอ
จะห้ามเขาอยู่เหรอ ถ้าคนคนหนึ่งเขาไม่ชอบเรา ถึงแม้เราจะแต่งตัวแต่งหน้าสวยขนาดไหน เขาก็ไม่มีทางมองเราอยู่ดี เราอาจจะป้อนลูกอมที่หวานอร่อยให้กับเขา เขาก็ไม่มีทางบอกว่าลูกอมนั้นหวานหรือว่าอร่อย ไม่ใช่ว่าพี่ไม่เคยห้ามเขานะ นี่ที่รักคุณจะไปไหนเหรอคะ
พอดีผมจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนสักหน่อยอ่ะ
มีใครไปบ้างเหรอคะ
ผมบอกไปอ่ะคุณก็ไม่รู้จักหรอก
แล้วนี่คุณจะไปกับเพื่อนผู้ชายหรือว่าเพื่อนผู้หญิงเหรอคะ
คุณมาถามอะไรเยอะแยะ น่ารำคาญจริงๆเลย นี่คุณ ผมจะไปทำงานแล้วนะ
นี่คุณรอฉันแป๊บหนึ่งนะคะ ที่รักคะ นี่เป็นอาหารเที่ยงที่ฉันเตรียมมาให้คุณนะคะ พอดี วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน ถ้าคุณเลิกงานแล้วคุณรีบกลับมาบ้านหน่อยได้ไหมคะ
คืนเนี้ย ผมมีนัดกับเพื่อนร่วมงานแล้ว กับข้าวเนี้ย คุณเก็บไว้กินคนเดียวเถอะ
หลังจากนั้นพี่ก็ไม่เคยสนใจเขาอีกเลย
แบบนั้นพี่ไม่อึดอัดไม่ทรมานบ้างเหรอคะ
การที่เราทุ่มเทความรักให้กับใครเต็มที่ แต่เขาไม่สนใจ แกคิดว่ามันทรมานไหมล่ะ
แล้วพี่โกรธพี่เขยไหมคะ
พี่ไม่โทษเขา แต่ว่า พี่ไม่มีทางที่จะลืมเด็ดขาด ว่าเคยผ่านช่วงเวลาที่ทรมานที่สุดในช่วงนั้น ตอนนี้พี่ก็ไม่เคยถาม ว่าเขาจะไปไหนหรืออยู่กับใคร จะไปดื่มเหล้าหรือว่าเที่ยวผับ พี่ก็ไม่เคยห้ามเขา พี่ตามใจเขาทุกอย่าง เขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำ ยิ่งไม่เคยห้าม ถ้าเขาจะติดต่อกับผู้หญิงคนไหน แกคิดว่าพี่เป็นเด็กดีไหมล่ะ
ค่ะ แล้วทำไมพี่ถึงต้องยอมเขามากขนาดนั้นคะ
ก็เพราะว่า ตอนนี้พี่ไม่รักเขาอีกต่อไปแล้ว